จักขุนจาวุโสปฏิจจรูเปจะอุปชติจักขุวิญญาณัง อันนี้ก็เป็นการเกิดขึ้นของเรื่องต่างๆ เรื่องต่างๆที่จะเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นผ่านวิญญาณก็คือการรับรู้นั่นเอง วิญญาณจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องอาศัยจุดเชื่อมก็คืออายตนะภายในกับภายนอกนะท่านก็แสดงมาที่ทางจักขุทวารซะก่อน จักขุนจาวุโสนะครับมาจากคำว่าจักขุงจักขุนะครับ แล้วก็อาวุโสก็คือท่านผู้มีอายุนะ อันนี้นะครับแล้วก็จะศัพท์นะก็ดูก่อนท่านผู้มีอายุ เพราะอาศัยซึ่งจักขุด้วยนะครับจะก็แปลว่าด้วยหรืออย่างหนึ่งปฏิจจะแปลว่าอาศัยเพราะอาศัยซึ่งจักขุ ด้วยเพราะอาศัยรูเปจะซึ่งรูปด้วย จักขุวิญญาณย่อมเกิดขึ้นจักขุวิญญาณังอุปัชชตินะฮะฉะนั้นที่จักขุวิญญาณเกิดขึ้นเนี่ยการรับรู้ ทางตาเกิดขึ้นหรือตัวรับรู้วิญญาณที่เกิดขึ้นที่จักขุวัตถุเกิดที่ตาดับที่ตาทำกิจในการมองเห็นรูปคือทำทัศนกิจนี่จะเกิดขึ้น ก็เกิดเพราะอาศัยซึ่งจักขุก็คือจักขุปสาทะ แล้วก็อาศัยซึ่ง รูปทั้งหลายนะครับอันนี้ก็ เป็นเรื่องพื้นฐานก็คือจะมีสิ่งต่างๆก็ผ่านวิญญาณมาก่อนในที่นี้ก็จักขุวิญญาณ วิญญาณที่อาศัยจักขุวัตถุเกิดขึ้นนะครับ ตินนางสังคติผัสโสนะครับต่อมาก็ตัวที่สองนะครับก็คือตัวผัสสะ ผัสสะย่อมมีเพราะการประชุมกันแห่งธรรมสามอย่าง ตินนางแปลว่าสามสิ่งสามสิ่งก็คือจักขุ แล้วก็รูปแล้วก็จักขุวิญญาณนะสามสิ่ง สังคติเพราะการประชุมกัน ผัสสะย่อมมีเพราะการประชุมกันแห่งสามสิ่งแห่งสภาวะสามอย่างก็คือแห่ง จักขุ รูปแล้วก็จักขุวิญญาณผัสสะก็ย่อมมีขึ้นผัสสะตัวนี้ก็เรียกเป็นชื่อเฉพาะก็จะเป็น จักขุสัมผัสหรือผัสสะที่เกิด เพราะ จักขุเป็นปัจจัยนะครับผัสสะตัวนี้ก็คือผัสสะเจตสิกที่เกิดผสมอยู่กับจักขุวิญญาณนั่นเองเวลาจักขุวิญญาณเกิดขึ้นก็จะมีเจตสิกเกิดประกอบร่วมกัน7ดวงนะมีผัสสะ เวทนาสัญญาเจตนาเอกคตาชีวิตินทรีย์แล้วก็มนสิการ